สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนที่เคยดูถูกคุณ วันนี้ยังกล้ามองตาคุณอยู่ไหม ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ พี่ไพ่ให้มาทั้งชุดเลยเนาะ ขอเป็นใบแรกแล้วกัน Nine of Cups ว้าว Judgment นะคะ สวยมากๆ ตามด้วย The Lovers Strength Oh my god Six of Wands พลังงานสวยงามมากๆเลย แอบดูด้านหลังด้วย Nine of Cups นะคะ เรารู้สึกว่าพลังงานของคุณค่อนข้างดีนะ แล้วก็พลังงานของเขาเนี่ย น่าจะ เรารู้สึกเหมือนมันไม่ใช่คนที่แบบโกรธหรือว่าเกลียดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นคนที่ น่าจะครั้งหนึ่งเคยมีใจ เคยรู้สึกดี คือ <laughs> ถ้าได้ยินเสียงท้องร้องขออภัย ถ้า ถ้าวันนั้นเขาดูถูกคุณอะ มันก็มาจากความรู้สึก มาจากประสบการณ์ มาจากบาดแผลของเขานะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นลักษณะพลังงานของ ของคนที่แบบเกลียดกันมาก่อนอะ ออกจะ ออกจะรู้สึกดีด้วยซ้ำ แต่ไม่ ไม่แน่ใจว่า ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงยังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นศักยภาพของคุณใน ในช่วงนั้นในตอนนั้นเนาะ หรืออาจจะ อาจจะมีอะไรบางอย่างผิดใจก็ได้นะ ผิดใจกันอะไรทำนองนี้ ฟึดฟัดกัน อารมณ์ประมาณว่า ถ้าเป็นในฟีลของที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเจ้านายที่แบบ เออ ฉันก็ไม่ได้เกลียดเธอนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเธอจะออกไปที่อื่นหรือว่ามันมี มันมีฟีลลิ่งเหมือนเขา เขา เขาอยากให้คุณอยู่กับเขา แต่เหมือนคุณต้องไปอะ เหมือนคุณต้องไปโตอะไรสักอย่างทำนองเนี้ย อารมณ์มันมีฟีลลิ่งความหวง ความห่วงอยู่ในนั้น ปนอยู่ในนั้นนะ แต่ใดๆก็ตามมีความรักอยู่ในนั้นแน่นอน ฉะนั้นคำดูถูก คำถากถาง คำใดๆก็ตามแต่เนี่ย มัน มันไม่ได้มาจากความรู้สึกของคนที่จงเกลียดจงชังหรือมาจากฉันไม่ชอบเธอให้เธอทำดียังไงก็ไม่ชอบอะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือ อืม มันอาจจะมาจากบาดแผลในใจของเขาก็ได้เนาะ เช่น คนที่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไปได้ยินเหมือนเหมือนไปได้ยินสัมภาษณ์จากรายการไหนสักอย่างมา เขาบอกว่าถ้าคุณไปไปถามคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะทำอะไรยากๆผ่านมาได้อะแล้วคุณกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นกำลังยากลำบาก เขาก็จะเชียร์คุณมากเลย ทำได้ทำเลย แต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งอะที่ตัวเองก็อาจจะไม่ได้สำเร็จอะไรสักเท่าไหร่อะแต่ติเก่งเลย ทักเก่ง ท้วงเก่ง แซะเก่ง เป็นอะไรที่แบบ toxic บ่อนทำลายใจคุณอย่างถึงที่สุด แล้วน่าแปลกบางทีคุณคุณดันฟังเขาด้วยนะ <laughs> แต่เราเข้าใจได้นะ บางที เราก็จะมีความกังวล มีความกลัว เป็นพื้นฐานอยู่ในใจพอแบบใครไปแตะโดนอะไรอย่างเงี้ย มันจะสะเทือนง่าย ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ถามว่าวันเนี้ย เรารู้สึกเหมือนไพ่ให้พลังงานสองส่วนเลย ส่วนหนึ่งอะมาจากตัวคุณ ย้อนกลับไปที่ตัวคุณนิดนึงอะเราคิดว่าในวันที่คุณประสบความสำเร็จมากๆอะค่ะ เอ่อ บางคนน่ะประสบความสำเร็จแล้วก็จะอยากล้างแค้นใช่ไหมสำหรับใครที่แบบดูถูกย่ำยีตัวเองมาก่อน มันไส้หรืออะไรก็ตามแต่ไปถากถางเขาไปแบบ เอ่อ เหมือนเอาคืนอะแต่คุณไม่มี feel นั้นไง ไม่มี feel นั้นไม่ได้ทำอะไรให้ใครรู้สึกว่าเขาต้องระวังหลังระวังหน้า หรือว่าต้องเกรงกลัวอะไรคุณอะทั้งทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้น่ารักกับคุณมาก่อนนะ แต่คุณไม่ได้ใช้พฤติกรรมแบบนั้นน่ะ ที่คุณไม่ชอบอะเอากลับไปทำกับเขา ความน่ารักมันอยู่ตรงเนี้ย ความน่ารักมันอยู่ตรงที่ว่า ณ วันนั้นน่ะ เขาอาจจะขยี้คุณเต็มที่เลย เขาอาจจะทำให้คุณแบบหมดทางสู้ ไม่มีทางไป แต่คุณก็ไปต่อจนได้เนาะ คุณก็ประสบความสำเร็จจนได้ มีความสุข มีชีวิตที่ดีจนได้ เหมือนหลุดพ้นจากเวรกรรมกัน แล้วก็ไปสู่ในที่ที่ดีขึ้น แล้วคุณก็โชคดีมีความสุข มัน มันเป็นความรู้สึกที่น่าละอายสำหรับเขามากกว่า ในวันที่คุณมีความสุขอะ คุณไม่เคยเอาความสุขของตัวเองอะมาเยาะเย้ยถากถางใครเลย ทั้งๆที่คุณทำได้นะ แล้วก็ แอบคิดว่ามีสิทธิ์ทำได้ด้วยซ้ำแต่คุณไม่ไม่เลือกที่จะทำ เพราะเคยอยู่ในฐานะของคนที่เจ็บปวดมาก่อน แล้ววันนี้คุณก็มีความสุขแล้วมีชีวิตที่ดีแล้ว ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่จะไปทำให้ใครเจ็บปวดแม้กระทั่งว่าคนคนนั้นน่ะ คนอื่นฟังเรื่องคุณอาจจะแบบแหม มันน่าเอาไปปาดหน้าให้ดูซะเหลือเกินอะไรทำนองนี้เนาะ แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ทำก็มีความสุขของตัวเองไปเงียบๆแต่ถ้าอะไรตกค้างกันเช่นถ้ามันมีคดีฟ้องร้องกันหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ให้มันเดินไปตามคดีแต่คุณจะไม่ไปแบบว่า ไปแกล้งไปทำอะไรให้มันใหญ่โตหรือไปเรียกร้องอะไรให้มันมากมาย สมมุติถ้าเป็นลักษณะเขาแบบเขาฟ้องคุณหรือว่าเขาเขาทำให้คุณเสียหายอะเนาะ คุณก็ปล่อยให้ให้มันไปพิสูจน์ ให้เวลาพิสูจน์ให้ผู้ผู้พิพากษาพิสูจน์นะคะให้มันดำเนิน การของมันไปโดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มพลังงาน อะไรใดๆทั้งสิ้น ตัวคุณน่ะหลุดออกมาจากเขาแล้วก็เหมือนเกิดใหม่นะ เหมือนไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเหมือนหายใจออกเหมือนหายใจได้แล้ว ตัวเขาซะอีก ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้เกลียดคุณซะทีเดียวอะบางทีมันก็เป็น เป็นหนามยอกอกเขาเหมือนกันเนาะคุณหลุดออกไปจากชีวิตเขาแล้วไปมีชีวิตที่ดีแล้วตัวเขานั่นแหละ ที่จะกลับมาใช้เวลา ตกผลึกกับตัวเองว่าเรื่องราวอะไรใดๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเขาเห็นคุณออกไปประสบความสำเร็จมีความสุขมีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญมีความมุ่งมั่น มีความก้าวหน้าในชีวิตอะ บางทีมันเขาต้องมานั่งตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ ทำไมที่ผ่านมาเขาเขาน่าจะเห็นน่ะคือเหมือนมีของดีอยู่ในมือแท้ๆแต่ไม่เห็น ดูแลรักษาไม่ได้แถมยังทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ มันเป็นสูตรผสมที่สมควรแล้วที่คนอย่างคุณจะหลุดมือไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าที่ที่มีความสุขที่ที่มีคนรักมีคนคอยห่วงใยมีคนเมตตามีคนสนับสนุน กลายเป็นเขาซะเองที่ตอนนี้เหมือน เหมือนรับยาพิษของตัวเองอะก่อนหน้านี้อาจจะแอบหมั่นไส้ว่า ยังไงซะคุณก็ ไม่น่าจะ ทำอะไรได้มาก แต่ตอนนี้คุณทำอะไรได้ไปไกลมากกว่าที่เขาคิดมากกว่าที่เขารู้เยอะเลย น่าตกใจ สำหรับเขานะ น่าตกใจเขาไม่คิดว่าคุณจะไปได้ไกลขนาดนั้นคุณจะทำได้ดีขนาดนั้นคุณจะมีความสุขขนาดนั้นจะมีใครรักและดูแล คุณได้ดีกว่าเขาอะ เขาอาจจะหยิ่งไปหน่อย พยองในอีโก้ของตัวเองไปนิดนึง เห็นตัวเองเป็น center ของจักรวาล เพ้อละเมอไปนิดนึงว่า เขาดีที่สุด เขาให้คุณที่สุดแล้ว ก่อนหน้านี้เขาอาจจะโกรธว่าทำไมคุณไม่เห็นคุณค่าของเขาด้วยซ้ำ แต่วันนี้เราคิดว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่า ตกลงคุณค่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ คุณค่าของคุณก็คือของคุณ คุณน่ะเหมือนดอกไม้เนาะ เหมือนเพชรเม็ดงามไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกคนน่ะ มันก็เฉิดฉาย มันก็งอกงาม มันก็มีคุณค่า ตัวเขาหรือเปล่าที่ทำให้เพชรเม็ดนั้นน่ะมันหมองหม่น มันราคาตก เป็นตัวเขาไหมที่ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ทนุถนอม ไม่ได้เห็นว่าควรจะใส่ตรงไหน หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยเห็นคุณเป็นของตาย เลยคิดว่าจะทำยังไงก็ได้ จะดูแลยังไงก็ได้ จะหยิบจับไปวางตรงไหนก็ได้ ซึ่งจริงๆเขาก็รู้แหละว่าเขาไม่ควรทำอะ แต่ดันทะลึ่งเชื่ออีโก้ตัวเองเยอะไปหน่อย ในคำตอบสุดท้ายของคำถามวันนี้ที่ถามว่ากล้ามองตาคุณไหม อยากมองนะ แต่ไม่กล้ามองหรอก มอง มองแล้วกลัวจะเจ็บมากขึ้น เจ็บที่เหมือนโง่อะ โง่ที่มีของดีอยู่ในมือแท้ๆ มีโอกาสได้รู้จักได้พบเจอและแท้ๆ แต่ปล่อยให้ของดีของขวัญของมีค่า หลุดมือตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย หรือมาเห็นคุณค่าของเขาในวันที่สายอะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้ว แม้แต่คำว่าขอโทษอะ พูดตอนนี้ก็สายเกินไปน้อยเกินไปด้วยซ้ำ ฉะนั้น ยาพิษที่เขาเคยป้อนความ toxic ใดๆที่เขาเคยใส่ไว้ให้กับคุณอะ มันย้อนกลับไปที่ตัวเขาทั้งสิ้น ส่วนตัวคุณก็ไปมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น โดยที่เรามองว่าคุณก็มองกลับมาด้วยความสงสารด้วยซ้ำนะ ไม่ได้อยากรู้สึกเอาผิด ไม่ได้รู้สึกติดใจ โกรธไหม มันเกินความโกรธไปนานมากแล้วนะ มันทะลุทะลวง คือคนคนนี้แบบบีบคั้นคุณซะจนแบบหมด หมดปัญญา หมดปัญญาจะแก้ไขในตัวบุคคลผู้นั้นนะ สู้พัฒนาตัวเองเอาตัวเองออกไปจะดีกว่า แล้วคุณก็ทำได้อย่างสมบูรณ์ เป็นที่ประจักษ์ เป็นประจักษ์พยานให้แก่คนอื่นๆได้ด้วยนะว่ามันลำบากยังไงมันก็จะออกมาได้ ถ้ามันมีความตั้งใจที่ดีเนาะ ความดี ความศรัทธา มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณพุ่งไปข้างหน้า อย่างที่ก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ